ทังสระนังคัจฉามิ
อาจารย์ไปวางให้เลยนะครับ อันนี้นี่ตอบได้นะอาจารย์นะ ครับ
ปาณาติปาตา
ได้นะครับ ไว้ครับ นี่ทุก
เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุรา มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโสทะเย นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ อิติปิโสภะคะวะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณสัมปันโนสุขโต โลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธ ภะคะวะติสวากขาโต ภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโก อากาลิโกเอหิปัสสิ โก โอปะนะยิโก ปัจจัตตังเวทิตาโพ วินโยหิติสุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโย อัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสา ติ บาหุงสหัสสมปิเนมิตสาวุทันตังทีเมขลังอุทิตโครัตเสนมารังทานาภิธรรมวิธินาจิตวามุนินโตตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราติเรกมภิโยทิตสาภราติงโกรัมปนาระวะกมัคขมทัตยาพังคันเตสุทันตวิธินาคิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาราคิริงกัจวรังอติมัตตภูตังทาวาทิจักกมัสเนวสุทารุนันตังเมตัมมุเสกวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอุกิตคาธรรมติหัสสสุตารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังปุริมารวันตังเกเทปิสังคตมโนจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังค ลานิขัตวานกาธมุทรังอิวะคาภินียากินจายตุทวจนังชนกายมาเชสันเตนะโสมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาทาปิโรปิตมนังอติอันตภูตังปัญญาปฏิปจริโตจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทพุชคังวิพุทังมหิติงปุเตนะเถระพุชเกนะตมาปยันโตอิทูปเทสวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกขาหติติพุชเกนะสุทัสสะ ทังพระมังวิสุทธิจุติวิธิภกาพิธานังญาณาคเตนะวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอัตถกาทายโยวาจโนทินติเนสรเตมตันเตหิตวานเนกวิวิธานิจุปัตตวานิโมขังสุขังอธิกมายนโรสปัญโย วตุ สัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต เชิญเลยนะคะ เชิญเลยค่ะ ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโท ปัณณรโสยะถา มณิโชติรโสยะถา วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขี ที ฆายุโก ภวะสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายสุขี ที ฆายุโกภวะสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีที ฆายุโกภวะ วิวัฒนสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรม วัฏันติอายุวันโน สุขัง ภาลัง สิเม ปกาสิเม ยาติเมตาสขาจะเม เปตานังทักขินังนันจาปุเพกตมโนสรังหิรุณังวาโส โก วายาวัญญาปริเทวนานาตังเปตานามา เอวังเต สันติยาตโย อายัญจะโค ทักขินาทินาสังฆัมปิสุปฏิทิตาทิครัตตังหิตายาสถานะโสอุปกัปปติโสยาติตัมโมจะอายังนิทัสสิโตเปตานะปุจาจะกตาอุลาลาปลัญจะภิกขุนมโนปฏินังตุมเพหิปุญญังปัสสุตัง อนัตตกันติ อติเรกะวัสสะสตังชีวตุ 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 ทีคายุโกโหตุอโรโคโหตุ ทีคายุโกโหตุอโรโคโหตุ สุขิโตโหตุ ปรเมนทมหาราชา สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิลาโภชโยนิจัง ปรเมนทมหาราชวรัสสะภวตุสัพพทา ขอถวายพระพร ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
ในการที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ทรงพระกรุณาโปรดบำเพ็ญพระราชกุศลสตมวารครบ100 วัน พระราชทานศพ พระพรหมวชิรธีรคุณ สมคิด เขมจารี ปริญญาธรรม 9 ประโยค อดีตเจ้าคณะภาค 11 และอดีต เจ้าวาดวัดทองนพคุณ ณ ศาลาหลังกันตารัตน์วัดทองนพคุณแห่งนี้ ในพิธีการของการถวายพระสงฆ์สมณศักดิ์10 รูปถวายพรพระและรับพระราชทานปิ่นโตภัตตาหารได้เสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วนะครับ ลำดับต่อไปนี้จะขออนุญาตกับอาราธนาพระสงฆ์เถรานุเถระได้เมตตาฉันภัตตาหารเพลที่ทางวัดได้จัดเตรียมไว้ถวายทั้งพระสงฆ์ ที่เดินทางมาจากพระอารามต่างๆและพระสงฆ์ภายในวัดทองนพคุณนะครับ ขอกราบนิมนต์พระสงฆ์เถรานุเถระที่ศาลาอเนกนพคุณบุญยประสิทธิ์นะครับ พระสงฆ์เถรานุเถระได้ฉันเพลที่ศาลาอเนกนพคุณบุญยประสิทธิ์นะครับ ซึ่งพิธีการกำหนดการในการประกอบพิธี ในวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณ พระเถรานุเถระ พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ที่เมตตาเดินทางมาในการบำเพ็ญกุศลน้อมอุทิศถวาย ในนามของพระเดชพระคุณพระเมธีวราลังการผู้รักษาการเจ้าวาดวัดทองนพคุณตลอดถึงคณะสงฆ์และญาติโยมวัดทองนพคุณครับขออนุโมทนาต่อ ทุกท่านที่เดินทางมาร่วมในพิธีในวันนี้นะครับพิธีการ ต่อไปเป็นการถวายภัตตาหารเพลนะครับญาติโยมได้ร่วมกันประเคนภัตตาหารถวายพระที่เดินทางมาจากพระอารามต่างๆนอกจากจะเป็นพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ที่มาสวดถวายพรพระแล้วนะครับก็ยังมีพระสงฆ์ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคเจ้าคณะจังหวัดรองเจ้าคณะจังหวัดในเขตปกครองคณะสงฆ์ภาค 11 ซึ่งพระเดชพระคุณ พระพรหมวชิรธีรคุณนั้นท่านดำรงตำแหน่ง เจ้าคณะภาค 11 ดังนั้นวันนี้มีพระมหาเถระในเขตปกครองคณะภาค 11 ได้เดินทางมาฉันภัตตาหารแล้วก็รับทักษิณานุปทาน ซึ่งการรับทักษิณานุปทานนั้นจะมีขึ้นหลังจากที่พระสงฆ์ท่านได้ฉันภัตตาหารเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับญาติโยม หลังจากพระสงฆ์ท่านฉันแล้วเรารับประทานอาหารแล้วก็อยู่ร่วมกันในพิธีการ ถวายทักษิณานุปทานน้อมอุทิศแด่พระเดชพระคุณพระพรหมวชิรธีรคุณ ขออนุญาตเรียนให้ทุกท่านได้ทราบว่าในการบำเพ็ญกุศลน้อมอุทิศแต่ถวายแด่พระพรหมวชิรธีรคุณนั้นทางวัดได้บำเพ็ญกุศลเรื่อยมา นับแต่ พระเดชพระคุณได้ถึงแก่มรณภาพลงและได้มีจัดให้มีการสวด และแสดงธรรม ในวันที่ 26 นี้ก็จะครบ 100 กัปดังนั้นท่านที่ตั้งใจจะร่วมเป็นเจ้าภาพในการเป็นกุศลก็สามารถแจ้งได้ที่พระเดชพระคุณพระเมธีวราลังการผู้รักษาการแทนเจ้าวาดหรือที่ท่านพระครูประหลัดสุวัฒนธีรคุณท่านอาจารย์มหาเรวัตนะครับเพื่อแจ้งความประสงค์นอกจากนี้ ก็ยัง